ครับพี่น้องเบ้าหวยพาสวนไปครับมื้อนี้สิพามากินอัน ย่างเนื้อครับย่างเนื้องานวันเกิด เสี่ยครับมื้อนี้ ครับนี่
เกิดจะกิน
เอาเกิดเสี่ยนะครับนี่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 มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ครับ นี่นะครับโอ้โหไทยใกล้ๆเออไทยเออนี่ ครับนี่
ซอสไทย
เห็นมันย่างเนื้อครับย่างเนื้อบักเต๋าไว้บันนี้ด้วยเต๋า
ครับ นี่เต๋าปรุงแล้ว
ย่างเนี่ยพี่น้อง
หา
เราใส่อย่างนี้ครับใส่อย่างนะครับ
คุกลูกฝาผลลูกฝาผล
เราออกกล้องกันแล้ว
นี่ครับหมักหมูครับหมักหมู
นี่แหละ
นี่คนอย่างไรยัง
ต้มปลานี่
ซอสหอย รสดีซอสหอยครับน้อง
นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเนื้อเนื้อเนื้อมึงมึงโอ้อันนี้โอ้ซี่โครงซี่โครงครับซี่โครงโอ้คักคักคัก
อย่าบินรู้
คักพี่น้องคัก มามามาแล้วไปเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินน้ำกันแซ่บกันพี่น้อง
กินดิบโชว์กันนะ
มาได้
นี่แม่เนื้อนี่แม่ซอยจุเมีย
แล้วอยู่ว่านี่
จุเมีย
เนี่ยงัวนะ
เนี่ย
นี่ครับโอ้พี่น้องครับย่างซี่โครงหมูครับโอ้มึงมึงมึง ปุ่นปุ่นปุ่นเอ้ยปุ่นคักคักคักพี่น้องปุ่น สุดยอดครับปุ่น
เดี๋ยวไปที่ไปที่ก่อนไปที่ก่อน
โอ้ครับเบิ่ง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  ปุ่นเบ้ยครับ
ไล่ไหล
แซ่บๆกันพี่น้องอยังน้อยนี่ครับโอ้คักนี่เลยว่ะ เออ
โอ้ยฟังไปไหลไปวะ
ไล่ไปสิอีกหลา ยำดูนี่โก้โก้นี่สาวโก้พาแซบนี่ นี่น้องแพ้วพาแซบ นี่น้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้า น้องฟ้าหวัดดีหวัดดีพี่น้องนู้มีคนเมืองไหลดิ
คือว่ามีเคยเห็นตะกล่อง
เอาอะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าพระน้องฟ้าพระสวบเอา
พี่หอยพี่หอย
หวานเอาไปลงติ๊กต็อก
นี่ครับวันนี้
โอ้โห
เขาต้องนี่น้ำชาครับน้ำชาน้ำชา
น้ำชาน้ำชาเจ๊กหวยครับผม
เจ๊กหวย
บ้านเจ้าเอิ้นน้ำยังคอมเมนต์มาครับผม
น้ำชาครับน้ำชา
ฮะ
นี่ไปไทยผมนั่นเด้
บ่เห็นดอกบ่เห็นดอก น้ำชาครับผม
น้ำชาน้ำชา
จ้า
ไอ้ทำใจไปแล้วล่ะ
แสดงว่าถึงแล้วแสดงว่าถึงแล้ว ครับพี่น้องครับย่างย่างเนี่ยครับผม
ย่างข้อหมู
บ่เป็นข้อหมูซี่โครงซี่โครงพี่น้อง อ้าว
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องโอ้ครับ
จูบ้างนะจูบ้างนะ
โอ้นี่นี่นี่เจียวนี่เจียวนี่
คุยคุย
น้ำซาน้ำซานี่
ไม่ครับโอ้แซ่บๆครับพี่น้องโอ้พี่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 น้องพี่โอ้ครับ
นี่
โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บอะไร
ยำลูกยำลูกเนี่ย
ยังอยู่เฉียวฮักคนเดียว
ผมขอรออ่ะ เอาไงนัดเอาไง
เฮ้ย
โอ้บอกเขาบอกโอ้เขานำแบบของเรา
อย่าเฮาจะหอนได้ทั้งนั้น
โอ้เสียบพี่น้อง
น้องเออครับ
เอ้ยหัวรอแล้วว่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องโอ้คักคักคักมามามา คัก เออ
มาไทยแล้วกูหนาขาวแต่ของกูหนาดำเนี่ย
โอ้คักคักพี่น้อง
กวนขุน
เต่าเต่าเต่า เฮ้ยเอา
ดูนี่ครับเดี๋ยวโอ้หาเหนียวเรื่องมา
เฮ้ยสูบกินนี่กูบังรู้สูน่ะ
มาพี่มาพี่
คือมันเลยว่ะขนาดกระดูกมัน
มันว่ะ
เผ็ดนั่นกินไหม
โอ้โห